สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาละเหวยมาละวานะครับมาพบกับรายการสัพเพเหระกับอาจารย์เผ่าทองทองเจือนะครับเราจะเจอกันนะครับในวันอังคารนะครับเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับโดยความอนุเคราะห์ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับยกมือไหว้ไว้ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดการถ่ายทำต่างๆรวมไปจนถึงสถานที่ถ่ายทำนะครับที่เปลี่ยนไปได้ทุกสัปดาห์นะครับเพราะใหญ่โตมโหฬารนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่เดอะการาจนะครับของเมืองไทยประกันชีวิตนี่แหละนะครับตื่นเต้นทันสมัยเก๋ไก๋มากมายนะครับ รายการนี้นะครับจะปรากฏดูได้ในเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับไม่ได้อยู่ในช่องทีวีช่องโทรทัศน์ช่องใดช่องหนึ่งเลยนะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางนะครับก็คือดูย้อนหลังเนี่ยนะครับผ่านเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองเพียงแต่ว่าต้องปัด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 ปาดไปเยอะหน่อยนะครับก็จะเจอกับ สัพเพเหระกับอาจารย์เผ่าทองทุกวันอังคารและอีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปที่ YouTube Channel หรือ YouTube นี่แหละนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Wealth for You นะครับ Wealth for You W E A L T H นะครับ Wealth ที่แปลว่ามั่งคั่งร่ำรวยนี่แหละนะครับความมั่งคั่งก็ต้องเป็นของท่านถ้าหากท่านเป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นดูย้อนหลังได้จาก Wealth for You อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็เมืองไทยประกันชีวิตก็จะมีผลิตภัณฑ์มีเรื่องราวต่างๆสนุกสนานมากมายเช่นเดียวกับสัพเพเหระของอาจารย์เผ่าทองนะครับสัพเพเหระของผมวันนี้ก็จะมี ความกรุณาจากคุณปัทมาครับคุณปัทมาก็กรุณานะครับส่งข้อความเม้มเข้ามานะครับในเพจนี้แหละนะครับใต้เรื่องที่เรากำลังคุยนี่แหละนะครับครั้งก่อนๆแล้วก็เสนอแนะบอกว่าอยากให้ทำขนมไทยนะครับไม่ได้ระบุว่าขนมไทยอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอนุมานว่าขนมไทยวันนี้ที่ผมถนัดพอทำเป็นได้ก็คือข้าวเหนียวหน้ากุ้งแม่น้ำนะครับข้าวเหนียวหน้ากุ้ง มีห่อรับประทานขายได้อยู่ทั่วไปท่านผู้ชมทุกท่านรู้จักแล้วนะครับข้าวเหนียวหน้ากุ้งมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้านนะครับข้าวเหนียวหน้ากุ้งที่ท่านผู้ชมรับประทานก็คือข้าวเหนียวหน้ามะพร้าวขูด ข้าวเหนียวหน้ามะพร้าวขูดฮะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแค่นั้นเองนะครับแต่ข้าวเหนียววันนี้นะครับเกลอเกอไกรไม่ให้เสียเกียรติของเมืองไทยประกันชีวิตเลยนะครับต้องเป็นข้าวเหนียวหน้ากุ้งกุ้งธรรมดายังไม่พอต้องเป็นกุ้งแม่น้ำตัวโตโตตัวโตโต ก่อนที่จะเจอนะครับการทำข้าวเหนียว หน้ากุ้งแม่น้ำนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับแขกรับเชิญของผมวันนี้เนี่ยนะครับก็คือคุณดวงใจตั้งประสิทธิพรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสครับสวัสดีครับคุณดวงใจ
สวัสดีค่ะพี่แพนสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เราทำเหมือนกับเราไม่ค่อยได้รู้จักกันนาน
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณดวงกับผมก็ทำงานด้วยกันมานานมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คุณดวงใจตอนนี้คุณดวงใจดูแล
เกี่ยวกับเรื่องของเมืองไทยสไมล์คลับค่ะ
เมืองไทยสมายคลับคืออะไรฮะ
ใช่ค่ะ เมืองไทยสไมล์คลับนะคะก็คือคลับหนึ่งของ ลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตนะคะที่จะมอบความสุขให้กับลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตจริงๆมันเป็นคลับแห่งความสุขที่จะมอบความสุขในด้านกิจกรรมต่างๆที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของลูกค้า
ฮะ
ค่ะ
ก็แปลว่านะครับถ้าเผื่อผมยังไม่ได้เป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนี่ผมสามารถเป็นสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับได้หรือยัง
ยังค่ะอันดับแรกต้องเป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตก่อนเท่านั้นเลยใช่แล้วค่ะ
ยังเหรอ อันดับแรกเลยนะต้องเป็นลูกค้าก่อนอันดับสองต้องทำไงต่อ
ใช่ค่ะ อันดับ2เนี่ยพอเป็นลูกค้าแล้วนะคะก็ต้องเข้าไปในสมัครสมาชิกเมืองไทยสไมล์คลับนะคะ
อ๋อต้องสมัครซ้ำเหรือไม่ได้เป็นอัตโนมัติเหรอ
ใช่แล้ว ไม่ค่ะเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยต้องให้คอนเทนต์บางอย่างที่เราสามารถที่จะติดต่อกลับไปเพื่อบอกกล่าวเล่าถึงกิจกรรมต่างๆของเมืองไทยสไมล์คลับได้ค่ะ
อ๋อ การสมัคร นอกจากจะเป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตแล้วก็ต้องมาสมัครเป็นลูกค้าของสมัครเป็นสมาชิก
อ่า ใช่ค่ะ
เมืองไทยสมัยคลับเพื่อที่จะมีข้อมูลต่างๆอ๋อเข้าใจ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาสมัครสมาชิกได้จากหลากหลายช่องทางเลยนะคะก็
ฮะ เช่น
เช่น
หนึ่ง
หนึ่งก็คือ สามารถสมัครได้ที่www.muangthai.co.th นะคะ
เดี๋ยวผมขึ้นซุปเปอร์ให้
อ่าใช่ค่ะหรือโทรเข้ามาที่1766
1766ง่ายสุดเออ
อาใช่ค่ะหรือ
เออ
ตอนนี้นะคะด้วยความที่เรายังต้องห่างไกลกันอยู่อาจจะโหลดแอปพลิเคชัน
เออ
MTL Click นะคะแล้วก็สามารถสมัครได้ในแอปพลิเคชัน
โหลดแอปพลิเคชัน MTL คลิกฮะ
คลิก ใช่ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลต่างๆที่ท่านสามารถที่จะสมัครเป็น
ใช่ค่ะ
สมาชิกของเมืองไทยสมัยคลับได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะเมื่อเวลาที่เราออกมาพบเจอกันได้นะคะก็ไปที่สาขาของเมืองไทยประกันชีวิตได้ทุกสาขาเลยค่ะ
ทุกสาขาไปถึงก็แจ้งความประสงค์ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ก็ จริงๆคุณดวงใจก็บอกตั้งแต่ต้นว่าเมืองไทยสมายคลับนี่ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์นะฮะ
ใช่ค่ะ
บางท่านชอบไปเจอกันที่สาขาบางท่านบอกไม่เอาฉันจะนอนอยู่บ้านแล้วก็สมัครเข้ามาบางท่านชอบได้ยินเสียงไม่เห็นหน้าบางท่านอยากเห็นหน้า ก็ทำได้ทุกรูปแบบนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเป็นสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับแล้วเนี่ยนะครับ สิทธิประโยชน์ต่างๆคืออะไร
จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการพอสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วใช่ไหมคะ การที่ลูกค้าชำระเบี้ยประกันในทุกๆ การชำระเบี้ยเนี่ย บริษัทเนี่ยจะเอา turn กลับมาเพื่อคิดคำนวณเป็นคะแนนสะสม
ฮะ
ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถสะสมไปจากการชำระเบี้ยของลูกค้าได้แล้วก็นำคะแนนสะสมตรงนั้นเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะหรืออาจจะเป็นการสมัครเพื่อรับส่วนลดสิทธิพิเศษต่างๆตามร้านอาหารร้านค้าห้างสรรพสินค้า
อืม อ๋อได้หมดเลย อืม
ปั๊มน้ำมันคือได้
เยอะมาก
ทุกอย่างเลยใช่ค่ะพี่แวนค่ะ
อ่า เอ๊ะอย่างนี้นะคุณดวงฮะก็แปลว่าจริงๆเนี่ย เมืองไทยประกันชีวิตนี่ก็ให้สิทธิประโยชน์กับผู้ที่เป็นลูกค้าเนี่ยมาก
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเผื่อผมต้องชำระเบี้ยนะฮะ ทุกๆปีเลยเนี่ยนะฮะก็ผมก็จะได้การรับการคำนวณนะฮะไอ้เงินที่ผมชำระเข้าไปเป็นเบี้ยประกันเนี่ย มาปรับเป็นแต้มต่างๆ
ใช่
เพื่อที่จะมาใช้ลดแลกแจกแถมอะไรต่างๆที่คุณดวงว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะทีนี้ เงื่อนไขของการ รับรางวัลอะไรต่างๆนี่มันเป็นยังไงมั่งฮะ
ก็จริงๆเนี่ยเงื่อนไขจริงๆแล้วเนี่ย การใช้คะแนนหรือการพอสมัครเข้ามาแล้วนะคะการเข้ามาเป็นสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถได้รับส่วนลดอย่างที่ต้องบอกนะคะก็คือการโชว์บัตรรับสิทธิ์ต่างๆโดยที่ไม่ต้องใช้แต้มเลย
ฮะ เออ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อจริงๆบัตร
ใช
สมาชิกอย่างเดียว่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ได้รับสิทธิพิเศษแล้วยังไม่ต้องใช้แต้ม
ใช่ มากกว่าพันล้านค้าที่ร่วมรายการกับเมืองไทยสมายคลับนะคะ
โอ้
ใช่ค่ะแล้วก็เงื่อนไขที่2ก็คือการใช้คะแนนสะสมแลกเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวเวิร์กช็อป
ฮะ มาไปด้วยกัน
ใช่เราเคยไปด้วยกันบ่อยๆนะคะหรือแม้แต่แบบว่าถ้ายังไงแล้วเนี่ยเกิดออกมาพบเจอกันได้เราอาจจะทำเวิร์กช็อปข้าวเหนียวหน้ากุ้งแม่น้ำอย่างที่พี่แพนพูดกับพี่แพนนะคะก็เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้คะแนนสะสมแลกแล้วก็เข้ามาร่วมเวิร์กช็อปแบบนี้ได้นะคะแล้วก็อาจจะใช้คะแนนสะสมเนี่ยตามไลฟ์สไตล์ของทุกท่านได้เลยไม่ว่าจะเป็นการใช้ไปเป็นส่วนลดร้านค้า
<laughs> เออเออเออ
ร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือแลกรับ เครื่องออกกำลังกายที่บ้านเหมือนช่วงนี้เนี่ยทุกคนฟิตอยู่ที่บ้านใช
เออช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ย่ เราอยู่บ้านไม่ได้ออกกำลังเล่ยทำไงอ่ะ
ใช ใช่ ใช่ฟิตเนสปิดไปไม่ได้นะคะเราก็มีตัว ที่สามารถเข้าไปแลกได้ในแอปพลิเคชันเลยนะคะที่ MTL Click เนี่ยมันเป็นโครงการเรื่อง Smile for You ซึ่งในโครงการนี้เนี่ยจะมี
เออ
ของรางวัลให้แลกมากมาย ช่วงนี้เนี่ยลูกค้าก็จะค่อนข้างนิยมแลกเครื่องออกกำลังกายค่ะพี่แพนเครื่องออกกำลังกายที่บ้านไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งเครื่องเดินวงรีเชือกกระโดดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ เออเออ
ลูกค้าแลกเยอะมากในช่วงเวลาตอนนี้
เยอะมากเลยใช่ไหมประสบความสำเร็จมาก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วในไลฟ์สไตล์ของคุณแม่บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการแบบแลกเครื่องกรองเครื่องฟอกอากาศ
อ่า
นะคะมีพัดลมทีวีตู้เย็นเครื่องทำกับข้าวเครื่องครัวทุกอย่างเนี่ยเป็นยอดฮิตมากในช่วงเวลานี้
อ่ะใช่ โอ้โห นี่หม้อหม้อทอด
เมื่อทอดไร้น้ำมัน
แบบ
<laughs> ใช่
ไร้น้ำมัน โอ้โห
คือตอนนี้ใครไม่มีเอามากเลยค่ะพี่
ใครไม่มีนี่เอาจริงๆ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นี่ของผมก็ฟอกไปจนทุกห้องจนถึงในส้วมก็มีเครื่องฟอกอากาศนะฮะประจำส้วมเนี่ยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ขับถ่ายอะไรไม่มีกลิ่นแล้วมันดูดฟลุดออกหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นบริษัท ประกันชีวิตที่เน้นอย่างยิ่งในเรื่องของการให้ คนไทยของพวกเราเนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เลยจะมาถามคุณดวงว่าในฐานะที่คุณดวงดูแลนะครับในเรื่องของ service ต่างๆนะครับก็มีเกี่ยวเรื่องกับเขาเรียกอะไรอะการรักษาสุขภาพอะไรยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเมืองไทยประกันชีวิตเองอะนะคะก็จะมี การออกแบบเรื่องของกรมธรรม์ต่างๆหรือโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะเป็นตัว protection แล้วนะคะส่วนเมืองไทยสมายคลับเนี่ยก็จะมาเซิร์ฟเรื่องของการทำ prevention ก็คือการดูแลสุขภาพนะคะก่อนที่จะต้องเกิดการเจ็บป่วยนะคะลูกค้าเองหรือสมาชิกเองเนี่ยก็สามารถที่จะสะสมคะแนนแล้วก็นำคะแนนสะสมเนี่ยมาแลกในการตรวจสุขภาพกับโรงพยาบาลชั้นนำเลยนะคะที่ร่วมโครงการกับ
อ๋อ ฮะ อืม
เมืองไทยสมายคลับนะคะ
เยอะมากนะ
เยอะเป็นร้อยขึ้นนะคะใช่ใช่
เป็นร้อยๆโรงพยาบาลใช่
แล้วก็ทั่วประเทศนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ในกรุงเทพลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์ได้เลย
คือจริงๆท่านสมาชิกของเมืองไทยประกันชีวิตเมืองไทยสมายคลับนี่ก็แทบจะว่าทุกจังหวัดทุกภูมิภาคของประเทศเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
สามารถเลือกโรงพยาบาลที่ท่านอยู่ใกล้
ใช
ห่รือท่านมีกำลังที่จะเหาะเหินเดินอากาศบินมากรุงเทพก็มาใช้บริการตรวจสุขภาพต่างๆได้นะครับ
ก็สามารถได้ ใช่ค่ะใช่แล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะคะพี่แพนเข้าสู่หน้าฝนแบบถาวรแล้วก็คือว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่
สมาชิกเองเนี่ยก็สามารถนำคะแนนสะสมเนี่ยมาแลกเพื่อจะรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะตามโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการนะคะซึ่งเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือที่แอปพลิเคชันได้เลย
ครับผม ครับ
นะคะ
แต่ไอ้เรื่องวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องกราบเรียนว่า คือ ยังไม่เห็นโลงศพก็คือไม่หลั่งน้ำตา เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เป็นก็ยังไม่รู้หรอกว่าฤทธิเดชมันหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะครับผมนี่เป็นคนหนึ่งที่ ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แล้วก็อีกสารพัดวัคซีนเนี่ยนะครับตามกำหนดระยะเวลาของแพทย์สั่งนะครับบางชนิดต้องฉีดทุกปีบางชนิดฉีด3ปีนะครับหรือ2ปีก็จะมีกำหนดมาผมก็จะมีสมุดจดเอาไว้เป็นเล่มซึ่ง ไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยคุ้มครองไปได้และมันไม่ใช่ว่าคุ้มครองเฉพาะตัวท่านถ้าหากท่านไม่ป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่คนข้างเคียงของท่านก็ไม่ติดต่อจากโรคนี้คนข้างเคียงของท่านก็สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะฮะและคุณดวงมีอะไรอีกชอบจังเลยความสุขคุณดวงคุยกับคุณดวงมีความสุขมากเลยเพราะมีแต่เรื่องให้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ให้นู่นให้นี่วันหลังอย่าลืมนี่ให้มั่งได้ไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็ให้นะคะพี่แพน
อ๋อเหรอ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ดีไหมคะให้นะคะแต่ว่าตัวนี้ที่โชว์อยู่เนี่ย เราขอให้แบบมีเงื่อนไขสักเล็กน้อยนะคะต้องเป็น
อ่ะได้ ให้แบบมีเงื่อนไข
ใช่ค่ะต้องเป็นท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะแล้วก็เป็นสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับด้วยนะคะ
โอเค
แค่ง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากแค่เข้าไปเขียนใน inbox นะคะในเพจของเปิดตำนานกับเผ่าทองนะคะเขียนถึงความประทับใจที่ได้ร่วมกิจกรรมหรือร่วมใช้สิทธิประโยชน์ใดๆกับเมืองไทยสมายคลับ
เปิดตำนานกับเผ่าทอง จำนวนกี่รางวัล
ขอมอบให้5ท่านนะคะเดี๋ยวดวงจะเป็นคนเลือกเองว่า
โอ้ ให้ดวง
ใครอ่านแล้วเนี่ยเขียนได้ประทับใจดวงที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยวดวงจะมอบให้ทันทีเลย5ตัว
ฮะ น้องชื่อ
น้องชื่อน้องรักยิ้มนะคะ
น้องรักยิ้มไม่ใช่น้องรักยม
น้องน่ารักไหม <laughs> ค่ะอันนี้คือเป็นแมสคอตของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะจริงๆทุกคนน่าจะรู้จักนะคะเพราะว่าเราเคยมีสติกเกอร์ในแบบเฟซต่างๆออกไปด้วย
ใช่เวลาที่เราออกงาน Money Expo เนี่ยเราจะมี่น้องรักยิ้มที่เป็นแมสคอตตัวใหญ่ๆเดินไปเดินมาในงานนะครับน่ารักมากเลยก็แหม
ใช ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณดวงแทนท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนอกเหนือไปจาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ร่ม6คันนะครับจากเมืองไทยประกันชีวิต3คันจาก บริษัทเผ่าทองทองเจือและเพื่อนก็คือรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับอีก3คันสำหรับท่านที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ใต้เพจนี้เนี่ยนะครับในข้อความนี้เนี่ยแล้วเป็นที่ถูกอกถูกใจผมก็จะได้ร่มไปเนี่ยนะครับผมจะเลือกให้ท่านได้รับร่มไป6คันแล้วก็นอกจากนั้นนะครับท่านที่เป็นท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกของเมืองไทยประกันชีวิตและเมืองไทยสมายคลับนะครับต้อง inbox ใช้วิธี inbox นะครับไม่ต้องโชว์ตัวเลยส่งเข้ามาในเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองที่ท่านผู้ชมชมอยู่ถ้าชม YouTube ก็กลับไปที่เพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทอง inbox เข้ามาเล่าความประทับใจของท่านนะครับผมจะแคปส่วนนี้ส่งไปให้คุณดวงใจเป็นผู้เลือกนะครับท่านที่ถูกใจคุณดวง 5 ท่านรับน้องตุ๊กตารักยิ้มโอ้โหสัปดาห์นี้เราก็จะมีรางวัลตั้ง11รางวัลนะครับ ดีมากเลยก็ตอนนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมข้าวเหนียว หน้ากุ้งแม่น้ำนะครับซึ่งคุณปัทมานะครับเป็นผู้แนะนำมานะครับเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วกลับมาพบกับผมแล้วก็คุณดวงใจต่ออีกนิดหนึ่งครับ ก็ตามที่คุณปัทมานะครับได้คอมเมนต์มานะครับใต้ข้อความนะครับที่ผมลง รายการสัพเพเหระนะครับเทปที่1เลยนะครับก็คุณปัทมาเขียนมาบอกว่าอยากให้ทำขนมไทยนะครับแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าขนมอะไร นี่แหละครับขนมไทยนะครับก็เตรียมเอาไว้ให้แล้วนะครับขนมไทยวันนี้เนี่ยจะทำ ข้าวเหนียวมูนนะครับแล้วก็หน้า กุ้งแม่น้ำนะครับไม่ใช่กุ้งธรรมดาเครื่องปรุงของเราก็กุ้งแม่น้ำเลยนะครับนี่ ตัวโตๆยิ่งรวยเท่าไหร่ก็ยิ่งโตเท่านั้นแหละนะครับเอาไปเลย3ตัวโล2ตัวโล4ตัวโล5ตัวโลก็ได้นะครับเราเอาเนื้อกุ้งแม่น้ำมาแล้วจากนั้นเราก็สับหยาบหยาบสับหยาบหยาบนะครับนี่สับหยาบหยาบของเราก็หยาบประมาณนี้ให้มันยังเป็นชิ้นนะครับเวลาเคี้ยวเนี่ยมันโดนเนื้อดุบดับดุบดับดุบดับนี่นะครับนี่มันกุ้งล้วนๆนี่คือมันกุ้งล้วนๆเลยนะฮะมีที่อตก.ที่เดียวเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนหามาหลายตลาดแล้วมะพร้าวขูดไม่จำเป็นต้องขูดขาวหรอกเพราะเดี๋ยวผัดลงไปแล้วสีมันจะกลืนกันไปหมดนะครับนี่ ถ้าเป็นแม่ค้าร้านค้าทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะมีสีใส่อาหารให้มันสีส้มสีเหลืองสีอะไรต่างๆอันนี้เรารับประทานเองก็ไม่ต้องนะครับมีน้ำมันนิดหน่อยนะครับพอไม่ให้ติดกระทะนิดเดียวนี่แหละนะฮะน้ำมันนี่แหละนะฮะนี่ แล้วก็ กลิ้งไปให้ทั่วกระทะนะฮะ น้ำมันกลิ้งแล้วเตาร้อนแล้วนะฮะก็นี่ เตาร้อนๆนะครับ ใส่มันกุ้งลงไป นี่ใส่มันกุ้งลงไปเรารวยมากเลยค่ะรวยจริงๆใส่มันกุ้งลงไปอ่ะออกไปเลยเพราะแมงวันมาแมงวันมานะครับ ผัดมันกุ้งก่อนนะฮะผัดไปแค่ไหนก็ผัดให้มันหอมนั่นแหละนะฮะผัดให้มันหอม โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ยกุ้งมาหมดแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำแม่กลองหมดทุกแม่น้ำแล้วนี่นะครับผัดมันกุ้งลงไป นี่ นี่ มันกุ้งผัดลงไปนะฮะก็ เราก็ไม่ค่อยถนัดเนี่ยที่จะใช้เตาไฟฟ้าเนี่ยนะก็เป็นเตาผู้ดี ฉันเป็นผู้ร้าย นะฮะก็ผัดเข้าไปนี่แหละนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ระหว่างที่ เราผัดเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นหอมไปด้วยจากสีแดงๆ ของมันกุ้งเนี่ยมันก็จะเริ่ม เปลี่ยนสีนะครับเป็นออกจะเป็นสีเหลืองขี้ม้านะครับนี่แหละก็เป็นสิริมงคลอันดีได้เวลาอันเป็นอุดมฤกษ์ใส่ กุ้ง ลงไปรวยนะคะรวยใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับ ผัดมันกุ้งให้เข้ากันนะฮะตอนนี้ก็ผัดมันกุ้งให้เข้ากันกับ เนื้อกุ้งนะครับนี่ เอา ทับตะหลิวนี่แหละนะฮะ กดยี กดยียีลงไปให้เนื้อกุ้งมันแหลกไปกับมัน กลิ่นมันหอมจริงๆตอนนี้นะครับผมก็ ผัดนะครับมันกุ้งกับเนื้อกุ้งที่สับหยาบๆเนี่ยจนได้เข้าที่ดีแล้วนะฮะเราจะใส่ต่อไปก็คือมะพร้าวนะฮะนี่ ใส่มะพร้าวลงไป นี่ไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะทยอยใส่ นี่เราก็จะใส่ มะพร้าวเนี่ยนะครับลงไปแล้วก็ต้องผัดให้เข้ากัน นะฮะ ใส่เข้ากันเสร็จเนี่ยเราก็จะปรุงรสนะฮะจริงๆก็จะ ปรุงรสด้วยเกลือ นะฮะนิดนึง ให้มีความ เค็มหน่อยนะฮะแล้วก็ให้มีความฉุน ของพริกไทย นะฮะ สองฝ่ายมืออย่างละสองฝ่ายมือ นะครับ พริกไทยเราใช้พริกไทยอย่างดีนะ ใส่นิดเดียวนี่กลิ่นหอมขึ้นมาเตะจมูกเลย ของเราไม่ผัดไม่ใส่น้ำมันจนเยิ้มนะนี่ ผัดแห้งมากเลย เราผัดหน้ากุ้งของเราเนี่ย แต่มันจะเป็นหน้าแห้งๆนะฮะ หลังจากที่เราปรุงรสนะฮะใส่เกลือนะครับให้มีความเค็มชิมดูแล้วก็ใส่ พริกไทยให้หอมฉุนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับก็คือ ใบ มะกรูดซอยฝอยมะกรูดซอยฝอยเราแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ย เราจะ ใส่ลงไป แล้วเราจะผัดเลย นะครับให้เขาสลดไปนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ก็คือส่วนที่ใส่ลงไปเลยแล้วก็ผัดเพื่อจะให้เขาเข้าเนื้อนะครับระหว่างนี้เนี่ยน้ำมันของมะกรูดใบมะกรูดเนี่ย มันก็จะออกมานะครับละอุอยู่ที่นี่เดี๋ยวเราต้องหาฝามาสำหรับปิดกระทะไว้สักนิดหนึ่งให้กลิ่น ใบมะกรูดเนี่ยมันละอุฮะ ถ้าหากท่านผู้ชมยังไม่ทานเลยเนี่ยแนะนำอย่างนี้นะฮะขออนุญาตใช้มือนะนี่ เราโรยใบมะกรูดอีกครั้งหนึ่ง จบไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมี ฝาปิด ใช้ฝาหม้อนะฮะปิดเอาไว้อีกทีหนึ่ง การปิดแบบนี้เนี่ยก็ปิดเอาไว้ จะจนกระทั่งเขา เซ็ตตัวนะฮะ ความร้อนที่อยู่ใน หน้ากุ้งที่ผัดกับมะพร้าวขูดเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำมันจากใบมะกรูดหั่นฝอยเนี่ยนะฮะระอุอวนอยู่ในบริเวณเนื้อของกุ้งนะฮะแล้วมันก็เวลารับประทานเนี่ยมันเป็นอโรมานะครับมันก็จะหอม ทานแล้วก็อร่อยอร่อยแล้วก็มีความสุขนะครับเหมือนกับเมืองไทยสมายคลับนี่แหละนะครับเราก็จะมีนี่ หัวกะทินะฮะเอาไว้ราดแล้วเราก็จะมีข้าวเหนียวมูนก็เวลานี้มันก็ระอุได้ที่แล้วนะฮะนี่ ดันตะละแลนนี่เดี๋ยวจะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ชม ตอนนี้นะถ้าเผื่อ โทรทัศน์ของท่านหรือโทรศัพท์มือถือที่ท่านดูรายการนี้อยู่เนี่ยสามารถมีนวัตกรรมใหม่รับกลิ่นได้เนี่ยนะ รับรองว่าท่านจะน้ำลายทะลักพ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 ลักออกมาเอานะแตนตะละแลนแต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 น นี่ โอ้โห เสียงเห็นไหม ยังชูชาชูชาอยู่นี่เราก็ ตักเลย นี่ ตักขึ้นมา ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาของการรับประทานนะครับรับประทานเนี่ยเรามีหัวกะทินะครับต้มเดือดเอาไว้แต่ไม่ให้แตกมันนะฮะอุ้ยดูสิขาวข้นเนี่ยนะหวานมันเนี่ยนะดูสินะครับเอาหัวกะทิเนี่ย ราดลงไปเลยนะฮะ ราดลงไปเลยนี่ โรยหน้านะฮะเราเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ย ติดโรยหน้าหมดเลยเพราะปกติก็จะใช้วิธีผักชีโรยหน้าอยู่แล้วกับชีวิตจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ เอา หน้ากุ้งนี่แหละโรยหน้า ก็บอกแล้วว่าโอ้โหดูนี่ก้อยกุ้งนี่ก้อยกุ้งนี่ ออกมาเป็นชิ้นๆนี่เนาะโอ้ย แล้วมีข้าวเหนียวเยอะข้าวเหนียวมันอยู่ข้างล่างก็เลยราดหน้าเยอะสีไม่ค่อยสวยมากหรอกนะแต่อร่อยฮะสำเร็จแล้วนะครับนี่ ข้าวเหนียวหน้ากุ้งแม่น้ำนะฮะต้องย้ำด้วยข้าวเหนียวหน้ากุ้งใครๆเขาก็ทำกันนะครับแต่นี่สัพเพเหระนะครับอุปถัมภ์โดยเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนต้องเป็นข้าวเหนียวหน้ากุ้งแม่น้ำเท่านั้นนะครับถึงจะอร่อยอร่อยจริงๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณดวงใจ ต่ออีกทีหนึ่งในเรื่องของ Smile App หรือ Smile Application อะไรต่างๆ ซึ่งก็มีเรื่องราวอันเป็นประโยชน์นะครับ เรื่องราวอันเป็นประโยชน์ แม้ว่ารายการจะชื่อว่าสัพเพเหระ แต่เป็นสัพเพเหระที่มีสาระประโยชน์อย่างยิ่งฮะอ่ะวางไว้ก่อน เดี๋ยวจะกินแล้วก็ค่อยไปหาคุณดวงใจ ตอนนี้จะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดกลับไปสวยเหมือนเดิมก่อน ก็กลับมาจากทำข้าวเหนียวหน้ากุ้งนะครับโอ้โห วันนี้อากาศมันร้อนอ้าวอบจริงๆเลยนะครับ ก็ผมไปทำหนีไปทำข้าวเหนียวหน้ากุ้งแม่น้ำนะครับที่บ้านนะครับ ก็ร้อนได้ใจขออนุญาตดื่มน้ำของเมืองไทย <laughs> น้ำเมืองไทย เราเรียกสั้นๆว่าน้ำเมืองไทยนะครับ ชื่นใจจริงๆ เป็นรูปแบบประหยัดมากเลยเพราะขวดกระทัดรัดสามารถดื่มแล้วหมดขวดได้ ไม่ชอบเลยไอ้ที่มันขวดใหญ่ๆคุณดวง
ใช่ค่ะ
ดื่มก็ไม่หมดแล้วก็คาขวด แล้วบางทีไปหลายๆงานนะพอมันคาขวดทุกคนคาขวดไว้หมดเลย
ใช่ ก็ทิ้ง
จำไม่ได้ของใครของมันก็
<chuckles>
ง่ายสุดคือทิ้งหมด
ใช
แล้วก็เปิดขวดใหม่อีกสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ
่ ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าได้ดื่มน้ำดีมากเลยในเบรกนี้มีน้ำให้กินด้วย ก็นะครับท่านผู้ชมครับ จากกุ้งแม่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคุณปัทมาแนะนำมาก็นี่เลยครับกลับมาหาคุณดวงใจอีกนิดหนึ่งคุณดวงใจมีอะไรที่จะฝากท่านผู้ชมครับ
ก็จริงๆเนี่ยก็ขอฝากเรื่องของการสมัครสมาชิกเมืองไทยสไมล์คลับนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตอีกหลายท่านนะคะที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามาอยู่ใน เมืองไทยสไมล์คลับของเราอะนะคะยังไงแล้วเนี่ยก็ขอฝากว่า ซื้อประกันแล้วนะคะแล้วก็อยากให้รู้สึกคุ้มค่ามากกว่าคุ้มครองนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาสมัครกับเมืองไทยสไมล์คลับด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปช่วงแรกนะคะว่าช่องทางการสมัครก็ง่ายๆเลยนะคะโหลดแอปพลิเคชัน MTL Click นะคะแล้วก็สมัครผ่านแอปพลิเคชันหรือจะโทรเข้ามาที่ 1766 หรือเข้าไปที่ www.muangthai.co.th นะคะหรืออยากพบเจอกันก็ไปที่สาขาของเมืองไทยประกันชีวิตได้ทุกๆสาขาเลยค่ะพี่แพน ค่ะ
คุ้มค่าจริงๆ
ใช่ค่ะคุ้มค่ามากกว่าคุ้มครองแน่นอนค่ะ
ได้เลยนะครับก็ก่อนที่จะจากกันนะครับท่านผู้ชมครับก็ขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับก็คือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ ชมนะครับ รายการสัพเพเหระ กับอาจารย์เผ่าทองทองเจือนะครับอยู่ในเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองเนี่ยนะครับหากท่านนะครับ มีงานทำอยู่แล้วอยากได้รายได้เพิ่มเติม ก็สมัครเป็นตัวแทนประกันของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับสมัครเป็นตัวแทนของเมืองไทยประกันชีวิตโดยการโทรเข้ามาสอบถามและสมัครได้ที่ 1766 ส่วนท่านที่ยังว่างงานอยู่ยังหางานทำไม่ได้เลยยังไม่ถูกใจอยากจะมารับการอบรมเพื่อเป็นตัวแทนของเมืองไทยประกันชีวิต ก็ โทรเข้ามาที่ 1766 ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับติดตามรายการสัพเพเหระกับอาจารย์เผ่าทองวันอังคารเวลา 6 โมงเย็นในเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองพรั่งพร้อมด้วยของขวัญของรางวัลเต็มเพียบไปหมดทุกสัปดาห์ครับวันนี้ลาคุณดวงใจและลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ